ดีลร้อนแรง Alexander Isak เร่งย้ายซบลิเวอร์พูล คาดค่าตัวทะลุ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ Alexander Isak กองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังเร่งผลักดันการย้ายทีมไปร่วมทัพลิเวอร์พูล โดยนักข่าวท้องถิ่นรายหนึ่งถึงกับคาดหวังเต็มที่ว่าดีลนี้จะสำเร็จลุล่วง อิซัคแยกซ้อมเตรียมย้ายทีม อิซัคไม่มีชื่อในทีมของนิวคาสเซิลสำหรับทัวร์ปรีซีซั่นที่สิงคโปร์และเกาหลีใต้ โดยสโมสรอ้างถึงปัญหาอาการบาดเจ็บที่ต้นขา อย่างไรก็ตาม ปัจจัยสำคัญคือ อิซัคกำลังต้องการย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูล ซึ่งคาดว่าจะยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการภายในสัปดาห์นี้ หลังจากแสดงความสนใจมานานกว่า สอง สัปดาห์แล้ว ขณะที่เอ็ดดี้ฮาวและลูกทีมกำลังอยู่ในกรุงโซลเพื่อเตรียมลงสนามเกมกระชับมิตรกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในวันอาทิตย์นี้ แต่อิซัคกลับเดินทางไปที่สเปนแทน โดยหนังสือพิมพ์เอลดิอาริโอ วาสโก ในซานเซบาสเตียน รายงานว่ากองหน้าวัย ยี่สิบห้า ปีรายนี้กำลังฝึกซ้อมกับโค้ชฟิตเนสส่วนตัวที่ซูเบียตา ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ไม่ถึง หนึ่ง ชั่วโมงจากสโมสรเก่าอย่างเรอัลโซเชดาด ซึ่งจะได้รับส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากการขายครั้งนี้ รายงานนี้เกิดขึ้นหลังจากมีข่าวลือจาก ที บี อาร์ ฟุตบอลที่ระบุว่า อิซัคหายไปโดยไม่ได้รับอนุญาต แม้ว่าข้อกล่าวหาเหล่านั้นยังไม่ได้รับการยืนยัน มูลค่ามหาศาลและความสัมพันธ์ที่ดีของสองสโมสร สิ่งที่ทราบแน่ชัดคือ อิซัคกระหายที่จะเข้าร่วมทีมแชมป์พรีเมียร์ลีก และข้อเสนออย่างเป็นทางการมีแนวโน้มที่จะยื่นเข้ามาในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ คีส ดาวนี่ จากสกายสปอร์ตยืนยันผ่านช่อง YouTube ว่า อิซัคไม่ได้ซ้อมอยู่ที่สนามซ้อมของนิวคาสเซิลและกล่าวว่าเขาคาดหวังเต็มที่ว่าดีลนี้จะเกิดขึ้น ถ้าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอจำนวนมาก ดีลนั้นจะเสร็จสิ้น มันขึ้นอยู่กับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถหาเงินมาได้หรือไม่ ดาวนี่อธิบาย ผมรู้ว่านิวคาสเซิลตั้งค่าตัวไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ และนั่นคือสิ่งที่พวกเขาต้องการ ผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว พวกเขาจะทำข้อตกลงได้ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า ล้านปอนด์ ซึ่งยังคงทำลายสถิติพรีเมียร์ลีก เขากล่าวเพิ่มเติมว่า ผมแค่คิดว่าจะมีประโยชน์อะไรที่จะมีผู้เล่นที่ไม่พอใจ ไม่มีความสุข และอาจสร้างปัญหา นิวคาสเซิลกำลังเร่งหาตัวแทน แต่การค้นหาก็เป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ความสำคัญกับการคว้าตัวเบนจามินเซสโกของ อาร์ บี ไลป์ซิก ตามรายงานของเดวิดออนสตีนจาก The Athletic ความพยายามในการคว้าตัวลิแอมดีแลบและโจอัลเปโตร ประสบความล้มเหลวไปแล้ว ขณะที่เบรนท์ฟอร์ดก็ยังคงยืนยันไม่ขายโยแอนวิซ่า แม้ว่าจะมีข้อเสนอจำนวนมากเข้ามาก็ตาม นอกจากนี้ โรดิโกมูนิสของฟูแลมและออลลี่วัสคินของแอสตันวิลล่าก็มีข่าวเชื่อมโยงกัน ขณะที่นิวคาสเซิลยังคงตกเป็นข่าวกับโดมินิกคาเวิร์ตเลวิน ซึ่งตอนนี้เป็นฟรีเอเจนต์แล้ว ถ้าพวกเขามองข้ามเซสโกไป พวกเขาจะต้องระบุตัวเลือกอื่นก่อนพิจารณาการย้ายออกของอิซัค เครกโฮปจากเดอะเมลกล่าวอ้าง แม้ว่าจะมีกระแสจากแฟนบอลนิวคาสเซิลหลายคน แต่ลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรที่เซนต์เจมส์พาร์ค โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากมิตรภาพระหว่างเอ็ดดี้ฮาวกับริชาร์ดฮิวส์และไมเคิลเอ็ดเวิร์ดส์